สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันช่วงเช้าของวันนี้เลยครับกับประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมเลยครับถือว่าเซอร์ไพรส์กันกลางดึกเมื่อช่วงเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับและก่อนนัดแรกในช่วงวันนี้ด้วยเลยครับสำหรับประเด็นข่าวสารแรกของนี้ครับมาช้าแต่ก็มาชัวร์เลยครับสำหรับแฟนบอลของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับเฮกันอีกแล้วเลยครับเมื่อมีการเปิดเผยออกมาจากเพจทางการหลักของสโมสรเลยครับ Official อย่างเป็นทางการเลยครับสำหรับการท่าเรือ เอฟซีครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของฮิวโก้บุตรสิงห์คำเลยครับดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาเสริมแบ็กซ้ายนั่นเองครับโดยทางฝั่งของการท่าเรือ เอฟซีนั้นครับได้ออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเลยครับว่าได้คว้าตัวทางฝั่งของฮิวโก้บุตรสิงห์คำกับแบ็กซ้ายสัญชาติไทยฝรั่งเศสเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการสู่ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับเตรียมส่งชื่อเลยครับขึ้นทะเบียนลุยศึกไทยลีกตั้งแต่เกมนัดที่สองเป็นต้นไปนะครับนั่นแสดงว่าเกมนัดแรกของวันนี้ครับอาจจะยังไม่เห็นทางฝั่งของฮิวโก้แต่จะเห็นนัดที่สองของฤดูกาลเลยครับโดยซึ่งสำหรับเบ็กซ้ายวัยยี่สิบสองปีคนนี้ครับเพิ่งที่จะประเดิมสนามในลีกสูงสุดของฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ กับสโมสรอย่างน็องก่อนจะตัดสินใจเลยครับย้ายเข้ามาค้าแข้งบนแผ่นดินไทยเลยครับบ้านเกิดของคุณพ่อโดยถือเป็นนักเตะใหม่คนสุดท้ายของการท่าเรือ เอฟซีและจะลงเล่นในฐานะโควต้านักเตะไทยเนื่องจากถือสองสัญชาติทั้งไทยและฝรั่งเศสนั่นเองนะครับและสำหรับทางฝั่งของฮิวโก้บุตรสิงห์คำนั้นครับมีคุณพ่อเป็นลูกครึ่งไทยลาวและคุณแม่เป็นคนฝรั่งเศสนอกจากเคยเดบิวต์ในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศสครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังมีดีกรีเลยครับเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสทั้งรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีและเป็นกัปตันทีมในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชุดเดียวกับทางฝั่งของฮันนิเบลเมบรีเลยครับอดีตดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยเลยครับจากนั้นครับขอตอนที่ข่าวร้ายของแฟนบอลการท่าเรือ เอฟซีกันหน่อยครับหลายคนคงทราบกันดีแล้วเลยครับแต่เอามาแจ้งยืนยันกันสักหน่อยเลยครับเมื่อการท่าเรือ เอฟซีครับต้องเจอกับปัญหาใหม่เมื่อทางฝั่งของเจ้าโดมบดินทร์ผาราครับปีกตัวเก่งของทีมได้รับอาการบาดเจ็บครับข้อเท้าซ้ายเลยครับระหว่างการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลในวันนี้เลยครับโดยเบื้องต้นนั้นครับแพทย์ได้ออกมาระบุเลยครับว่าต้องพักรักษาตัวครับประมาณหนึ่งเดือนครึ่งซึ่งล่าสุดเลยครับเจ้าตัวก็ต้องนั่งรถเข็นเลยครับพร้อมกับใส่เผือกที่ขาซ้ายเป็นที่แน่นอนแน่นอนเลยครับวันนี้คือข่าวร้ายของทางฝั่งของการท่าเรือ เอฟซีเลยครับที่จะหมดสิทธิ์ใช้งานบดินทร์ในช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาลใหม่โดยเกมแรกของการท่าเรือ เอฟซีนั้นครับจะลงเล่นในศึกไทยลีกครับที่จะเปิดสนามแพทสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่อยุธยายูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมหรือวันนี้เลยครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเลยครับไปตอนที่ตรงฝั่งของโคราชกันหน่อยครับนครราชสีมามาได้สีหรือสวาทแคทนั่นเองเลยครับทำเอาแฟนบอลงงไปตามๆกันเลยครับเมื่อทางฝั่งของเอลสันฮอยในลูกทีมชาติกาบองเลยครับที่สโมสรเลือกที่จะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ระดับคนแรกๆเลยครับกลับไม่ได้ปรากฏตัวในงานเปิดตัวของทีมประจำฤดูกาลและก็ไม่ได้ปรากฏตัวในเกมลีกของเมื่อวันที่ผ่านมาครับ สาเหตุล่าสุดเลยครับเป็นเพราะทางสโมสรนั้นครับได้ตัดสินใจครับปล่อยเฮซัตฮอยออกจากทีมและไม่ได้ลงทะเบียนลงชื่อในศึกไทยลีกครับที่จะมาถึงทำให้เจ้าตัวครับต้องแยกทางกับท็อปสอนแคทนครราชสีมาปาเรฟซีไปจากรถเร็วนะครับและโดยซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของเฮซันฮอยนั้นครับถูกมองเลยครับว่าเป็นตัวความหวังของริมเส้นแต่สุดท้ายครับเส้นทางกับโคราชก็จบลงตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มต้นเลยนะครับและแฟนบอลเลยครับมองว่านี่คือหนึ่งในเซอร์ไพรส์ที่น่าจับตาว่าใครเลยครับที่จะเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของโควต้าต่างชาติของทีมในซีซั่นใหม่นี้เลยครับจากนั้นครับเราขอยกพลไปกันที่หลังเกมกันหน่อยเลยครับของ พี ที ประจวบกับ บี จี ปทุมเลยครับเมื่อทางฝั่งของโค้ชเตี้ยสะสมพระประเสริฐครับออกมายืนยันเลยครับว่าแม้ว่าจะพลาดเก็บสามแต้มครับแต่ก็ยังพอใจกับผลงานของลูกทีมเลยครับควันหลงหลังเกมวันนี้ครับในศึกไทยลีกนัดล่าสุด พี ที ประจวบครับเปิดบ้านเสมอกับ บี จี ปทุมไปแบบสุดมันครับสองประตูต่อสองทางที่ทัพต่อพิฆาตครับออกนำห่างถึงสองประตูต่อศูนย์แต่สุดท้ายครับโดนเดอะแรบบิทเลยครับไล่ตีเสมอได้ทันควันแหละครับและซึ่งโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชเตี้ยสะสมพระประเสริฐกุนซือใหญ่ของประจวบครับยังเปิดใจอีกเลยครับว่าแม้ว่าจะเสียดายที่ไม่สามารถรักษากอนำไว้ได้แต่โดยรวมครับก็ยังพอใจกับผลงานของลูกทีมที่ต่อสู้กับทีมแข็งแกร่งอย่างบีจีปทุมได้อย่างยอดเยี่ยมและที่สำคัญครับผลงานของโค้ชสะสมนั้นครับในการคุมทีมประจวบก็ยังถือว่าแข็งแกร่งเลยครับโดยเฉพาะเกมในบ้านที่เขานั้นครับพาทีมเลยครับแพ้ไปเพียงแค่สองนัดตลอดการคุมทีมจนถึงตอนนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับโค้ชเต้ยังยอมรับอีกเลยครับว่าต่อพิฆาตในยุคของโค้ชสะสมกำลังเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างเหนียวแน่นขึ้นเรื่อยๆแฟนบอลต้องมารอลุ้นกันเลยครับว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้มากแค่ไหนเลยครับจากนั้นครับขยับไปกันที่ บี จี เลยครับประจวบแล้วก็ต้องมี บี จี กันเลยครับอย่างทางฝั่งของโดรบิดและประเดิมเกมลีกในไทยลีกเลยครับแบบลุ้นระทึกหลังบุกไปเสมอกับประจวบนั่นเองครับโดยเกมนี้ครับทางฝั่งของเดอะแรบบิทครับออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักเลยครับโดนประจวบยิงนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์อย่างที่บอกไปเลยครับแต่สุดท้ายทีมยังมีฮึดเลยครับและยิงตีเสมอได้สำเร็จจบเกมครับแบ่งแต้มกันไปแบบสุดมันนั่นเองครับและซึ่งโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชบอยครับกุนซือใหญ่ของบีจีปทุมออกมายอมรับตรงๆเลยครับว่ายังมีข้อผิดพลาดหลายจุดที่จะต้องแก้ไขทั้งในเรื่องของเกมรับและการเข้าทำแต่ก็ยังชื่นชมลูกทีมเลยครับที่ไม่ยอมแพ้และพยายามเลยครับจนสามารถกลับมาตีเสมอได้สำเร็จซึ่งผลงานนัดนี้ครับอาจไม่ใช่ชัยชนะแต่การกลับมาเก็บแต้มหลังจากตามหลังสองประตูครับก็นับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ บี จี ที่ยังคงมีศักยภาพครับในการต่อสู้กับทุกทีมในไทยลีกในฤดูกาลนี้แหละครับแฟนบอลของ บี จี ครับต้องรอดูเลยครับว่าหลังจากนี้ครับโค้ชบอยจะปรับแก้ไขข้อบกพร่องได้ทันหรือไม่เพื่อที่จะพาทีมครับกลับไปลุ้นแชมป์ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้แหละครับจากนั้นครับเราไปกันที่ทางฝั่งของแชมป์เก่าของไทยลีกกันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของบุรีรัมย์เมื่อทางฝั่งของออสมานรอสนั้นครับออกมาขอบคุณแข้งปราสาทสายฟ้าครับที่รวมใจกันสู้สยบประชันคู่เข่าได้สำเร็จเลยครับ โดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังเกมของฟุตบอล บี วาย ดี ซีไลออนซิกลีกหนึ่งของฤดูกาลนี้ครับนัดแรกเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับบุรีรัมย์บุกแซงเอาชนะลำพูนไปสามประตูต่อสองส่งผลให้บุรีรัมย์นั้นครับประเดิมนัดเปิดฤดูกาลคว้าสามคะแนนไปครอบครองนะครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของออสมานรอสนั้นครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของบุรีรัมย์ยังเปิดใจหลังจบเกมอีกเลยครับว่าต้องบอกเลยครับว่าเกมที่เรามาเยือนลำพูนบริเออร์เป็นเกมที่ยากเสมอเกมก่อนหน้านี้ครับสามครั้งครับเราต้องตามหลังลำพูนบริเออร์ในครึ่งแรกเกมนี้ครับต้องขอชื่นชมและขอบคุณนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนที่ร่วมใจกันแล่นกลับมาคว้าสามคะแนนจากนี้ครับเราต้องกลับไปทำงานกันอย่างหนักเพื่อทีมนั้นครับทำผลงานได้ดีขึ้นเกมนี้ครับยังต้องขอขอบคุณอีกอย่างครับก็คือแฟนบอลของบุรีรัมย์ที่เดินทางมาเชียร์พวกเรามันทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้และต้องขอบคุณไปยังแฟนบอลของลำพูนบริเออร์ที่ทำให้บรรยากาศเกมวันนี้ดีมากๆเลยครับและซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์นั้นครับก็จะกลับไปเล่นที่บุรีรัมย์สเตเดียมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเลยครับหรือช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบห้า เกมแรกครับโดยจะต้องพบกับสลังงอนสี่หรือจะพบกับพวกอย่างธนพิชาอุตราคริกอมโบราแอดตัวแทนจากซุปเปอร์ลีกเลยครับมาเลเซียที่จะฟาดแข้งในวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับที่จะคิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ